สวัสดีครับ มีคุณครูหลาย ๆ ท่านถามเข้ามานะครับ เวลาที่เราทำการ set up Google Apps เป็นที่เรียบร้อยแล้วเนี่ย มันจะมีให้เวลาทดลองใช้ สามสิบ วันนะครับ คุณครูถามเข้ามาแล้วจะทำการอัปเกรดเป็น Google Apps for Education จะต้องทำยังไงนะครับ คุณครูบางท่านได้กรอกฟอร์มไปแล้วนะครับ แต่เพื่อเป็นการรวดเร็วที่สุดนะครับ แนะนำให้คุณครูเข้ามาที่หน้า Admin Console นะครับ แล้วเลือกไปที่การสนับสนุนนะครับ หลังจากนั้นนะครับ ให้คุณครูนะครับ คลิกไปที่คำว่ารับ PIN นะครับ PIN ตัวนี้นะครับ จะเป็นเลขรหัสเหมือนเป็นเคสที่จะทำให้ Google รู้ว่าเคสที่จะ support เป็นของโดเมนไหนนะครับ ตัว PIN ตัวนี้จะมีอายุ หกสิบ นาทีนะครับ หลังจากนั้นให้คุณครูนะครับ โทรเข้าไปที่เบอร์ในประเทศนะครับ ในประเทศไทยนะครับ ให้โทรในเวลาราชการนะครับ จะมีผู้ support เป็นคนไทยนะครับ พูดภาษาไทยได้นะครับ ให้ทำการ support กับอาจารย์นะครับ วิธีนี้สามารถใช้ในการอัปเกรดจากรุ่นที่เป็นรุ่นทดลอง สามสิบ วันนะครับ เป็น Google Apps for Education นะครับ แต่แค่นั้นยังไม่พอนะครับ ถ้าคุณครูต้องการเพิ่ม User นะครับ ในกรณีที่คุณครูใช้ไปแล้ว หนึ่ง ปีนะครับ ต้องการเพิ่ม User นะครับ อีก ห้าร้อย User นะครับ คุณครูก็คือสามารถโทรเข้าไปขอ Support ได้เช่นเดียวกันนะครับ โอเคนะครับ การขอสนับสนุนก็เป็นวิธีง่ายๆเท่านี้เองนะครับ โอเคครับ สวัสดีครับ